อ่าสวัสดีครับทุกคน อันนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ลงทำ deck profile ไป จริง ๆ ก็กดผิดด้วยแหละ จริง ๆ อยากให้มันแบบเป็นคลิปเดียวยาวๆไปเลยแต่นะกดผิดไปกดแบบหยุดเล่น ไปกดตัดคลิปเออมันก็เลยต้องอัดใหม่ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใหม่แล้วยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็ลองกดเข้าช่องผมแล้วไปเลื่อนหาดูผมจะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สองแล้วกัน ส่วนคลิปที่แล้วก็จะเป็น อี พี หนึ่ง ก็ลองไปแบบดูได้ อ่า อันนี้ผมจะสอนเล่น ก็ก็สอนเล่นนั่นแหละเผื่อบางคนแบบเล่นไม่เป็นมาแล้วมาศึกษา Pale Moon ไว้ก่อน เพราะว่าผมเห็นในคลิปแบบ มันก็มีคนสอนเล่นน้อยอยู่นะ จริงๆ เทคนิคการเล่นก็คล้ายๆ Pale Moon แฮร์รี่ ถ้าใครเล่นแฮร์รี่มาก็ค่อนข้างง่ายมาอยู่แล้ว อ่า แล้วก็จั่วห้าใบ อันนี้แตกกองไม่ละเอียดแน่เลยถึงได้เงี้ย อ่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็เปลี่ยน จะเปลี่ยน เปลี่ยนสองก็ได้ เปลี่ยน หรือไม่ก็จะเก็บม้าไว้บนมือก็ได้นะ แต่นั้นเราต้องเก็บไว้ เปลี่ยน พี จี เปลี่ยนม้า หาเกียร์สามขึ้นมือ อ่า ได้เกียร์สาม โอเค ถือว่าคุ้มอยู่ ได้ stand ขึ้นมือก็ไม่เป็นไร แล้วก็สับ แล้วสับเสร็จ อ่า สมมุติเราได้ stride ก่อน เราได้เริ่มทีหลัง เขา ride เกียร์หนึ่งปุ๊บอ่ะเข้า turn เราจั่ว เราก็ต้อง ride เป็น Midnight Bunny คนนี้ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็น clan ยิงก็ไม่ต้องถอยมา แต่ถ้าถอยก็ถอยหลัง van หรือว่าจะถอยลงนี่ ก็ได้ก็แล้วแต่ หลัง van ก็ได้อ่ะสมมติถอยหลัง van อ่ะนี่ตีเลย สิบสามเช็ค อ่ะ stand ผ่านจบ turn เข้า turn เขาตีมาแล้วก็ปล่อย อ่าได้ draw เนี่ยคือข้อดีของการใส่ พี จี draw เห็นไหม มันช่วยมาเพิ่มมือเราตอนต้นเกมได้ อ่า ได้ draw จั่วอ่ะจั่วได้ purple ด้วย ถือว่าคุ้ม คุ้มมากเนี่ย ข้อดีของมัน ถ้าไม่ใส่ draw เลย ไปรอชาร์จเอาตอน late game เอาตอน stride อ่ะ มันช้าไป ซึ่งพรีเมียมอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็แบบแรงๆมาตั้งแต่ต้นเกม พรีเมียมนี่ก็คือ deck G ใช่ปะล่ะ แล้ว V มา V มันเล่นตั้งแต่ต้นเกมได้อะมันเอามาผสมกันอ่ะ มันก็แรงตั้งแต่ต้นยันท้ายเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาใส่ draw เพื่อแบบช่วยให้มันฟาร์มไวขึ้น อ่ะเข้า turn เราจั่ว อ่ะเขาตีแค่ wave เดียวอาจจะตี wave เดียว ถ้าตีอีก wave หนึ่งเราก็ปล่อยก็ได้ อ่ะเข้า turn เราก็จั่ว stand ต่อไป ride เกรดสอง ride เกรดสองนี่ ถ้าแต่ก่อนอ่ะเราเล่นแฮร์รี่เราจะ ride เป็นม้าลงไปเพื่อความคุ้ม แต่เนี้ยเราใส่ตัวนี้มาเราก็ ride ตัวนี้สิครับ จะ ride ตัวนี้ เอ้ยไม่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 แล้วก็ ride ม้าเข้า van ไปเลย แล้วก็ลงคนนี้ข้างๆ ได้แห่ด้วย คนนี้ลงเปิด top สอง เอาใบหนึ่งเข้า soul แล้วก็ม้าเข้า soul อ่า เปิดได้ม้าเห็นไหมคุ้มปะล่ะ อีกใบหนึ่งใต้กล่อง ม้าก็ไปอยู่ใน soul แล้วสองใบตอนนี้ แล้วถ้าเราแบบอยากหาตัวแห่ เราก็จะลง purple ลง purple ตรงนี้ purple อาจจะเก็บ purple อาจจะเก็บตัวเริ่ม อาจจะเก็บตัวเริ่ม อ่ะ purple เก็บคนนี้ก็ได้ แล้ว แล้ว purple ก็ไปคอ ไม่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  ดูบนมือก่อน บนมือมี stand หรือไม่เราก็ยังไม่ต้องลง purple ก็ได้ แต่ถ้าลงจะเอามาแบบเร่งชาร์จ ก็ต้องเก็บตัวเริ่ม เราก็จะเสียไป เก็บไว้บนมือก่อนนะ ไม่ต้องทำอะไร เก้าพันตี สิบสี่ตี ตีเสร็จเช็ค อ่า ไม่เจอ อ่ะ แล้วบนมือเราก็จะประมาณนี้ต้นเกม อ่ะ เขาขึ้นสามปุ๊บ เขาตีแล้วก็ปล่อย wave หนึ่ง เขาตีมาอีกก็อาจจะกาดหมื่นห้า อ่า อะไรประมาณนี้ เขาก็ตีแค่นั้นแหละ เกรดสาม เข้า turn เราจั่ว อ่า จั่วได้มี direction อ่า แล้วก็ ride ไปเลย ride สาม เอา Accel นี่แหละข้อดีของการใส่สามที่เป็นฐานใหม่ เราได้ Accel เราได้ช่องเพิ่ม ต่อไป stride อ่า ทิ้งไต แล้วก็ stride เป็นแฮร์รี่อยู่แล้ว ยังไงก็ต้องแฮร์รี่ อ่า ต่อไป วิธีเล่น เล่นงี้ เรามีแค่สอง dam stride แรกอะเราฟาร์มไปก่อนเลย แล้วก็มาดูของเล่นบนมือกับของเล่นใน soul ว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ มีม้า เราทำยังไงก็ได้ ให้ม้าออกมาจาก soul ให้ได้ เพื่อเราจะได้ใช้ตัวเริ่มในการฟาร์ม หรือไม่เราก็อาจจะยัดคนนี้เข้าไปก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ ผมจะลง Purple ถ้าเอาให้ดีก็ไปโดด Accel ก่อน อ่ะ Purple ลง Purple เก็บคนนี้ หึเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ปล่อยตายได้เลยนั่นแหละ ถ้าเซฟได้ตั้งแต่เกรดสาม อันนี้ก็ intercept ทิ้งไปเลย แล้วก็ call call แบบนี้ก่อน call stand call stand แล้วก็ call Purple Purple ลง Purple เก็บ stand เข้า soul text stand ติดกับ อ่ะเดี๋ยว text stand แปะไว้งี้ก่อน call หนึ่งตัว call ม้า อ่า call ม้า call ม้าลงมาก่อน อ่ะ stand วน แล้วก็ไปหาของเล่นที่ยังไม่ได้อยู่ใน soul เรา ถ้าเราจะฟาร์ม เรายังไม่ต้องรีบเอาอลิสเข้า soul เราเอา Misdirection เข้า soul ไปก่อน เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่บนมือเรา แต่ถ้าอยู่บนมือมันจะไร้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นเอามันเข้าไปอยู่ใน soul อ่า โอเค ทุกคนพอจะเข้าใจแล้ว ยัดมันเข้า soul ไป อ่า เทคตัวเริ่มเห็นม้าโดดมาตัวเริ่มชาร์จ ตัวเริ่มจั่ว อ่าได้จั่วแล้วนะ มือสี่ใบตัวเริ่มชาร์จ เทคม้า ม้าลงม้าชาร์จ อุ้ย มี direction สามใบเลยตอนนี้ ม้าชาร์จ ม้า call ตัวเริ่ม ม้า call ตัวเริ่มเสร็จปุ๊บ มี direction โดด ตัวเริ่มชาร์จ จั่ว ชาร์จ อ่า ชาร์จได้ stand เนี่ยคุ้ม อ่า stand ก็วน วนเลยจ้า หาของเล่นเข้า soul เลย บนมือเรา ถ้าเราเอาเมื่อกี้เราจั่วได้ไนมันดอลอลิสก็คุ้มไปแล้ว ต่อไปเราหาตัวที่เล่น loop กับไนมันดอลก็คือตัวนี้ เพราะใบหนึ่งตกตก dam ไปแล้ว เราการพลาด เอามันเข้า soul เลย อ่า แล้วเราก็ดู ตัวต่อไปที่เราจะเอาเข้าก็คือ Purple เราจะเอา Purple เข้า soul เป็นตัวต่อไป แล้วต่อไปก็เป็นม้า อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ มาเรามา เราอาจจะตีเลยก็ได้ เพราะว่าบนมืออันนี้เราก็ฟาร์มไว้ก่อน อันนี้ก็คือของเล่นเรา อ่าเราก็ตี อันนี้ก็ตีเก้าพัน ถ้าตี van ไม่เข้าก็เซาะแซะข้างเข้าไปก็ได้ อันนี้ก็เก้าพัน อันนี้ก็หมื่นหกไอ้รอบแรกเนี่ย เราตีตีไปงั้นๆน่ะ แต่เราจะมาเล่นตอน van ตี อ่า van ตี เทค van counter blast หนึ่งเก็บสอง เก็บสองให้เก็บสองตัวนี้ เก็บ purple กับเก็บม้า เก็บ rear guard สองใบเข้า soul แล้วก็ call ออกมาได้สามใบ ถ้าเราจะฟาร์มเราก็ต้อง call ม้า call ม้า call purple อ่า call ตัวเริ่มก่อน call ตัวเริ่ม call purple อ่า แบบนี้ purple เอ้ย ตัวเริ่มเห็น purple โดดมา ตัวเริ่มชาร์จ จั่ว ชาร์จ อ่า ชาร์จฮิลต่อไปเทคของ ม้า เอาเทคม้าก่อนดีไหม เทคม้าก่อน บางคนอาจจะเล่น text purple ก่อน แต่ใน soul เรามี misdirection อีกใบหนึ่ง เราจะคุ้มกว่า คนนี้ม้าลง ม้าชาร์จ ม้า call ม้า call ตัวเริ่ม แล้ว misdirection อีกตัวก็ไปโดด อ่ะ ตัวเริ่มก็ชาร์จ จั่ว ชาร์จ อ่ะ ต่อไปเทคคนนี้ เก็บ misdirection คนนี้เข้า soul แล้วก็ไปโดด ม้า โดดม้างี้ ม้าลง หานี้ ม้าลง ม้าชาร์จ อ่า ชาร์จ อลิสเข้าไปแล้ว ต่อไปม้า call ม้า call ตัวเริ่ม misdirection อีกตัวก็โดดงี้ อ่า ก็ได้ ตัวเริ่มก็ชาร์จ จั่ว ชาร์จ อ่า ดูได้มือไปแล้ว กี่ใบ ตอนแรกเรามีสี่ เราจั่วมาสี่ใบ อ่ะ ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ เรายังไม่ต้องไปรีบทำ loop ตีอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแค่นี้ก็แบบคุ้มๆแล้ว อ่า ลืมหงาย ลืมหงาย เขาหนึ่งหงายด้วย อ่ะต่อไปคนนี้ตี หรือว่าเราจะทำ loop แห่ไปเลยก็ได้ ถ้าจะแห่จังหวะที่เรา purple ลง text purple เกิด เมื่อกี้เราเก็บเก็บ misdirection เข้าไป แล้วเรา call ม้าก็เปลี่ยนเป็น call อลิสลงมาแทน อ่าอลิสก็จะใช้อีก blast หนึ่งเป็นประโยชน์ได้ แล้วแต่ว่าคนจะเล่นอลิสลงก็ได้ โอเค อ่ะ van ตีอยู่ van ตีอยู่สองหมื่นหกเขาการ์ดไหมถาม อ่าเขาไม่การ์ดเขาไม่การ์ดกันหรอก van อะเช็คหนึ่งเช็คสองเช็คสามอ่า ไม่มีอะไรเลย บอร์ดครับผม อ่าต่อไปก็สิบแปดตี อันนี้ก็สิบสองตี อาจจะตีไม่เข้าก็ไม่เป็นไร อ่ะจบ turn จบ turn เก็บหมดเลย เพราะ purple purple มาจากแฮร์รี่ก็เก็บ ม้ามาจากแฮร์รี่ก็เก็บ misdirection โดดมาจาก skill ตัวเองก็เก็บ อ่ะเรามาดูบนมือกันว่าบนมือเรามีอะไรบ้าง มีเกรดสามไว้ทิ้ง stride แบบเหลือเฟือเลย ตาหน้าเราก็ ride van เป็นคนนี้อลิก็จะได้เป็นของเล่น อ่า แล้วเราก็ทิ้ง stride เป็นอะไรก็ได้ เพราะเราจะปิดเขาแล้วตาหน้า อ่า มาดูกัน อ่าจบ turn ตอนการ์ดก็ไม่ต้องซีเรียส เรามีแค่สอง dam ไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย ถึงเราจะฟาร์มอะไรได้ไม่เยอะ อากาศ wave แรกๆก็อาจจะตีเบาก็อ่าหมื่น stand ก็จะใช้ก็ได้ หรือว่าจะไปรอใช้ม้าก็ได้ แล้วแต่ อ่านี้เราก็ปล่อย อุ้ย dam ตกเป็นม้า อ๋อ ม้าอยู่ใน soul สองใบถือว่าปลอดภัยแล้วเขาตีมาอีกก็ปล่อย stand พลัง van เขาตีมาอีกก็ปล่อย โอเค แต่ stride แรกเขาก็น่าจะตีแรงกว่านี้ เราอาจจะตายได้ อ่า อันนี้ถ้ามีการ์ดไปก็การ์ดไปก็ได้แบบ อ่ะหมื่นหนึ่งโอเค จบ turn จบ turn เขาเข้า turn เราเราก็จั่ว แล้วก็ ride สาม คนนี้ เอากิฟคราวนี้เราจะปิดเขาแล้ว เราจะปิดเขาแล้วเพราะว่ากองเราจะหมดแล้ว เราต้องปิดเขาให้ได้ ride สามเสร็จปุ๊บ stride เลย stride เป็นคนนี้ทิ้งไตเล่นเป็นแฮร์รี่เหมือนเดิม หรือจะเล่นดัตก็ได้ถ้าใครมั่นใจพอนะอ่าแฮร์รี่ลงนี่ หรือว่า เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตอน ride van อะ ride เป็นอลิสก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนก่อนย้อนก่อน อ่านี่อยู่บนมือ ตอน ride van ride เป็นอลิสอ่าได้ Accel มาเหมือนเดิม เทคอลิสอะเมื่อเมื่อมันลงอะมันโดดหนึ่งตัวได้ที่เป็นเวอร์เกอร์ลอย แล้วก็ไปโดดคนนี้ โดดจินนี่ อ่า แล้วเราก็เทคจินนี่ จินนี่ลงก็เก็บเข้า soul แล้วก็ไปโดดอลิส อลิสตัวแรกอยู่ใน soul ก็โดดอลิสออกมา อลิสก็จะยืนรอละ ต่อไปเราก็ stride ที่ยัง stride ได้อยู่เพราะว่าไอเทคคนเนี้ยมันเป็นเทคเมื่อลงเลยไอเทคของจินนี่เนี่ยมันเป็นเทคเมื่อลงมันมันเป็นเทคต่อเนื่องกันอะ เราก็เลยยัง stride ได้อยู่แต่ถ้าผมไม่เข้าใจหรือผมเล่นเทคผิดก็บอกได้ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เพราะผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะเราก็ stride เป็นคนนี้ ต่อไปเราก็จะฟาร์ม ด้วยวิธีการเล่น แบบอันนี้เลย call stand stand ลง stand ยัด soul หงาย dam พยายามให้ dam หงายเยอะที่สุดเรามีห้า dam แล้ว เผื่อไว้ให้ van หนึ่ง dam ก็เหลือสี่เราเล่นได้สี่ dam เราก็จะไปเก็บของเล่นเข้า soul กัน วิธีเก็บของเล่นเข้า soul ก็ โดดได้นี่ลงนี่ อ่าไอเนี้ยลงนี่ละยืน Accel ละ มันจะ loop นรกกำลังมาหามันแล้ว แล้วก็ดูใน soul ว่าเรามีอะไรถ้าเรากันเหนียวหน่อยจริงๆของเล่นใน soul เรามีแค่อลิสใบเดียวอ่ะเราก็ลงอลิสตรงนี้ แล้วก็ลง purple purple ลง purple เก็บอลิส purple คอ คอม้าก็ได้ เราจะจัดบอร์ดแล้วตอนเนี้ย คอม้า ม้าลงม้าชาร์จ ชาร์จฮิวถือว่าสุดยอด แล้วม้าก็คอ คอใครก็ได้มาบูทหลังมันอ่ะ อืมม้าคอคนนี้ ถ้าเราลง purple อันนี้คือมันถ้ามันไปอยู่ในโซได้มันจะดีมากเลยไอ้ purple ใบเนี้ย แล้วก็อาจจะ ลงตรงนี้ช่องนี้ก็ได้ หรือ อันนี้คิดสดเลยนะว่าจะลงยังไงเนี่ยเรากำลังจะทำลูปตีเขาเนี่ย ถ้าเราลงนี่ mid direction มันก็จะโดดมาได้บางทีอ่ะเราก็ลงคนนี้ โอเคสลับกัน ไปยืนแบบนี้ อ่ะมา ลงนี่ก็ได้ลงไปให้หมดมือเลย skill คนนี้ลง จะไปเก็บเก็บใครดีอะ เก็บใครดีอะ เก็บใครแล้วโดดใครออกมาดีอะ <laughs> อาจจะไม่ลงก็ได้อะถ้าเราไม่ลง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 เปลืองเปลือง แต่เราก็จะปิดเขาอยู่แล้วล่ะอ้าว ขั้นแรกตอนนี้มาเกียร์เราอะเทคแฮร์รี่อะม้ามันจะบวกพลังไปแล้วหกพัน เพราะมันติดมาเกียร์ อ่ะแล้วก็อันนี้ตีสิบเจ็ด เอานี้ตี สิบหก อ๋อเดี๋ยว ถ้าจะคุ้มกว่านี้ก็คือ ลง Purple ไว้หลังแว่น Purple เก็บ Purple แล้วก็ไปโดดเกรดสามโง่ๆอะไรก็ได้ หรือจะเป็นเกรดสองก็ได้เอามาตีแรงอ่ะ อ่าเราก็โดดเกรดสามคนนี้ออกมา เพราะมันต้องตายอยู่แล้วล่ะ เราจะคอทับมัน เราจะไม่เสียดาย อ่ะแล้วก็ตี อันนี้ wave แรกสิบเจ็ด อันนี้ wave สองก็สิบเก้า สองนะสิบเจ็ดสิบเก้าขอหมื่นขอหมื่น ถ้าเขามีห้า dam เขาจะลำบาก ถ้าเขามีสี่ถึงห้า dam เนี่ยลำบาก แต่ถ้าเขามีสามเนี่ยต้องลุ้นลุ้นหน่อยว่าเขาจะตก trig ไหม แต่ถ้ามีสองเนี่ย ถ้าเขามีสอง dam เราไม่ควรจะไปเร่งตีเขาแบบนั้น <laughs> ถ้าเขาตก trig มาเราจะแย่ อ่ะ อันนี้ม้าบวกหกพัน เป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามม้าตีมาชาร์จ อ่า ชาร์จต่อ อ่า van ตี skill van ตีคว่ำหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยว van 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 อย่าพึ่ง van อย่าพึ่ง ใจเย็น อลิตีก่อน อลิตียี่สิบเจ็ด อลิจะตียี่สิบเจ็ดเสมอ อ่ะ อลิตีเสร็จคว่ำหนึ่งถอด soul หนึ่ง ถอดอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะถอด heal เก็บอลิสเข้า soul skill อลิสเมื่อเข้า soul ไอ้นี่ลุก ไอ้นี่ลุกไอ้ skill ตัวมัน แล้วก็ไปโดดได้หนึ่งตัว ตัวที่เราจะโดดก็คือ ให้ทายว่าจะโดดอะไร เราต้องดูว่าของเล่นเรามีอะไรบ้าง เรามีม้าใน soul ใบเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องโดดแบบระวังระวังหน่อย ถ้าเราโดด purple แวนแวนตีเป็นหลังๆเลยก็ได้อะโดด purple ถ้าตีเขาเข้าได้นะ โดด purple ไปลง Accel purple ลง purple เก็บม้า เก็บม้าเข้าโซไปก่อน ม้ามีม้ามีใช้น้อย หรือ purple จะคอทับนี่เลยก็ได้ เพราะไม่ได้ใช้แล้ว อ่า purple ลงทับไอ้นี่ไป เก็บอลิสโดด purple purple ลง purple เก็บม้า อ่ะแล้วเราก็คอม้าใหม่ ม้าลง ม้าชาร์จ ม้าก็คอ ม้าคอจินนี่ จินนี่ลง จินนี่เข้า soul จินนี่ไปโดดอลิส อ่าเราก็จะเป็นหัวตั้งใหม่หมดเลย ม้าจะตีสิบห้า อ่าถ้าเขาไม่ตก trig เนี่ย ม้ามันจะมันจะตอดเรื่อยๆ อ่ะสิบห้า สิบเจ็ด อันนี้ก็ สิบสาม อันนี้ก็ยี่สิบเจ็ด อ่ะตีเสร็จ คว่ำหนึ่งถอด soul หนึ่ง ถ้าเขายังไม่ตก trig นะ อันนี้หก wave แล้ว เก็บมันเข้า soul คอเหมือนเดิม เราอาจจะคอ หรือว่าเราจะ reset ใหม่ก็ได้ ด้วยวิธีการเอา van ตีไปเลย ถ้าเราแบบคิดอะไรไม่ออกไม่อยากเสียของเล่นเยอะเราก็เอา van ตีเอา van วิ่งไปเลย มันก็อาจจะคุ้มกว่า เพราะว่าบอร์ดเรามันบอร์ดเราเยอะเกินไป เราไม่อยากจะเสียม้าเพิ่ม อ่ะแต่นี้ก็เก็บอลิสปุ๊บ เราก็จะไปโดด purple purple เราก็เหลือใบเดียวม้าเราก็เหลือใบเดียว มันก็เป็นของเล่นที่สำคัญอยู่ดี เราก็จะ ลง purple ไว้ตรงนี้ purple ลง purple เก็บม้า อ่ะเมื่อกี้ stand ด้วย เออไม่ดีกว่า ไม่ตีไม่ตีไม่ตี ไม่ต้องกดเทค อ่ะเมื่อกี้ม้าอยู่นี่ อยู่ตัวเดียว และอลิสก็หัวนอนอยู่ อ่าเมื่อกี้แบบนี้ใช่ไหม van ตีเลย skill van ตีคว่ำหนึ่งเก็บสองเก็บอลิสกับเก็บ ม้าเข้าไปใน soul อ่ะอลิสเข้า soul ไอ้นี่ลุก ต่อไป call call ได้สามใบ เราก็จะไป call ม้าละหนึ่ง call คนนี้ละสอง หรือว่าจะ call ตรงนี้ทับ แล้วก็เก็บคนนี้ ก็ได้นะ อ่า call ม้าหนึ่ง call นี่สอง call นี่สามโอเค อ่ะเอาเทคคนนี้ก่อน คนนี้ ลงทับ คนนี้เก็บคนนี้ แล้วก็ไปโดด ใครก็ได้หนึ่งตัว ไปโดดอลิสมาเพิ่มก็ได้ เอามาตีหลอกๆ อะไรเงี้ย อาเทค ม้า ม้าลง ม้าชาร์จ ม้าคอหนึ่งตัว ม้าคอ จังหวะนี้ก็คอทิ้ง stride ก็ได้มา boost แรง จินนี่ เทคจินนี่ จินนี่เก็บคนนี้ จินนี่โดดอลิสต่อ อ่า van ตีอยู่สองหกอ่ะ เอ้ยไม่ดิ อ่าถูกแล้ว van ตีสองหกก็เช็คหนึ่ง เช็คสอง draw จั่วการ์ดหนึ่งใบ เช็คสาม stand เป็นผมถ้าได้ stand จะบวกให้คนนี้ อ่ะเราตีไปเจ็ด wave แล้ว อ่ะต่อไป wave แปด ยี่สิบสอง wave เก้า Wave ที่เก้า wave ที่เก้า เมื่อกี้เราได้ call อะไรออกมา อ่า wave wave เก้าก็สิบเก้า wave ต่อไปม้าบวกไปเก้าพัน สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด อ่า wave สิบ wave สิบเอ็ด ตีเสร็จคว่ำหนึ่งถอด soul หนึ่ง ถอด heal ทิ้งไป เก็บมันเข้า soul โดดใครก็ได้หนึ่งตัว อ่ะ skill อันนี้ลุกอันนี้ลุก โดดม้า ม้าลง ม้าลงทับไปเลยนะ ม้าลง ม้าชาร์จ ชอบชาร์จฮิวอ่ะ ม้าคอ ม้าคอเป็น จินนี่ เทคจินนี่มาลง จินนี่เข้าไปใน soul และจินนี่ไปโดดอลิสใหม่ อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันเนี้ยโง่แล้ว Misdirection โดดมาทับเลย อ่า มันจะเป็นแบบนี้ ก็ตีใหม่ ม้าก็ตีสิบแปด ยี่สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเจ็ด อันนี้ตีเสร็จคว่ำอีกหนึ่ง ถอด soul หนึ่ง ถอดคนนี้ออก เก็บมันวิ่งเข้า soul อันนี้ลุก สองตัวนี้ลุก ถ้าทำ ถ้าไอเนี่ยกับไอเนี่ยอยู่ Accel ได้มันก็จะตีแรงนะ ใช่ และอลิสก็มาเล่นตรงช่อง rear ช่องนี้ สองช่องนี้ก็ได้แล้วแต่ แล้วเราก็จะ call แบบนี้ เพราะว่าเราจะเก็บม้า เราก็จะไป call Purple Purple ลง Purple เก็บม้า แล้ว Purple ก็ call ม้า ม้าลง ม้าชาร์จ ม้า call จินนี่ อ่ะ จินนี่คือตัวนี้ จินนี่ลง จินนี่โดดอลิส อ่า มันก็โดดใหม่ เป็นอย่างนี้ อลิสก็จะมาเล่นอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ก็สิบหก ยี่สิบสอง สิบแปด อันนี้ก็รวม boost สิบเก้าบวกห้าเป็น ยี่สิบสี่ ตีเสร็จเอา wave ท้าย คว่ำหนึ่ง wave ท้ายก็จัดให้เขาหนักๆหน่อย คว่ำหนึ่งถอด soul หนึ่ง เก็บมันเข้า soul เขาก็น่าจะตายแล้วล่ะ จริงๆมันไม่ต้องถึงห้าบาทหรอก เก็บมันเข้า soul อ่านี่เข้า soul อันนี้ลุก แล้วก็ไป call ดูของเล่น ว้าย ของเล่นหมดแล้ว ถ้าของเล่นหมดแล้ว เราก็ต้องไปโดด ใครดี โดดจินนี่ลงนี่ ตุ่ม จินนี่ลง จินนี่เก็บไอ้นี่ จินนี่ก็ไปโดดไอ้นี่ โห คลิป คลิปนี้นานมากอะ แล้วก็ Misdirection ก็โดดตาม ลงนี่ อ่านี่ก็หมดแล้ว อันนี้สิบห้า อันนี้ยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบเจ็ด หมดตายเรียบร้อย อันนี้มันก็จะวิธีการ loop การเล่น มันก็จะประมาณนี้ มันจะตีแบบ ในมันดอเข้า soul ก็ไอ้นี่ก็ลุกลุกมาตีใหม่ ตีใหม่ เห็นไหม wave มันจะเยอะขึ้นจากตรงนี้ ผมจะ call ไอเนี่ย Accel หนึ่งตัว ไอเนี่ยอยู่หลัง rear ตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งเผื่อแบบ Misdirection โดดมา มันก็ boost ต่อ ได้ trig ก็โยนให้มี่ก็ได้ ให้นี่ก็ได้ แล้วแต่ โอเค วิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปแล้วครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง มีการอวยพรด้วย โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย